เนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์จริงๆคือใครสรุปได้หน่อยได้ไหม
กลุ่มทุน กลุ่มการเมืองทั้งหมด
อืม
ไม่มีกลุ่มอื่นผมถามว่าวันนี้ที่ออกมาเนี่ยก็มาคุยก็เป็นตัวแหละที่คดีที่คุณถูกจับเนี่ยคุณตั้งอะไรมันเป็นรีสอร์ทมันเป็นโรงแรม
อืม ค่ะ
มันเป็นธุรกิจจากคนที่อื่นซื้อขายเป็นมือ
อืม
ถ้าคุณบอกไม่ใช่กลุ่มทุนแล้วคุณมาซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆขนาดนั้นเนี่ยคุณเอาตังค์ไหนมา
อืม
แล้วคนมียศถาบรรดาศักดิ์มีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมด นะครับที่เราไปดำเนินคดีเนี่ยไม่มีราษฎรผู้ยากไร้เลยสักคนเดียวเอามาเลยคนไหนก็ได้นอกจากคุณเป็นนอมินี
อืม อืม อืม
คนนั้นคุณยังถือชื่อคุณอยู่แต่กลุ่มทุนเนี่ยที่เราจับนะครับผมเรียนนิดหนึ่งว่านี่ไง นางมาลีนางมาลีเนี่ยเป็นผู้ยากไร้ผู้ยากจน
อืม ค่ะ
นางมาลีนางมาลีไปดูนะครับมิเตอร์ไฟของคุณเนี่ยชื่อใครใครเป็นคนจ่ายมิเตอร์ไฟใครคนจ่ายค่าแรงคุณคุณรับค่าแรงจากใครเราตรวจสอบมาก่อนที่จะจับกุม
อืม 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 คือสืบในเชิงลึกไปแล้วว่าคุณจริงๆเนี่ยคือใคร
เราทำทุกอย่างหมดแล้วเพราะนั้นสปก.ที่ออกล้ำมา900ไร่เนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะวันนี้ถามว่าทำไมถึงสปก.เขาถึงสู้
อืมอืมอืม อืม
หน่วยงานที่สู้เพื่อจะกันออกเนี่ยกับคณะกรรมการสคสชเนี่ยวันแมปเนี่ยบอกว่าตัดสินใจโดยใช้วันแมปเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องเรียนว่า ก็ต้องดูดีนะครับว่า สุดท้ายที่ดินตรงนี้เป็นของใคร
ค่ะ
ที่ดินตรงนี้ตกเป็นสปก.แล้วสปก.ออกมาแบบนี้คุณเห็นอยู่แล้วว่าสปก.ทำมาเป็นไปตามช่องทางหรือตามกฎหมายไหมวันนี้ปปช.เนี่ยกำลังตีความกำลัง ตีบทบัญญัติของข้อกฎหมายแต่ละข้อ ของสปก.อยู่ว่าคุณใช้เกินอำนาจหรือไม่ เพราะวันนี้คณะกรรมการการตรวจสอบการออกเอกสารการให้บุคคลหนึ่ง
อืม
เครือญาติอะไรเงี้ยมันไม่มี มันไปเรื่อยๆไงคือตีความแบบศรีธนญชัย
อืม ค่ะ
ตีความแบบเข้าข้างตัวเองว่าทำได้
สิ่งที่ท่านชัยวัฒน์กังวลที่สุดณเวลานี้ก็คือถ้าอนุญาตให้เฉือนเนื้อทับลานได้ที่อื่นก็อาจจะต้องถูกเฉือนด้วยเหมือนกัน
เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะคุณทำได้แล้วที่อื่นทำไม่ได้นะสถานะเท่ากัน
อืม
สถานะมันเป็นมาตรา64และ121มันเท่ากันไง
อืม
ตามพรบก็มีสิทธิฐานะเท่ากันแล้วคุณเฉือนก็ออกได้ที่อื่นคุณก็เฉือนได้เพราะนั้นป่าอื่นๆคุณก็อาจจะไม่ใช่64และ121แล้วคุณอาจจะเฉือน65ผมก็ได้คุณอาจจะเฉือนพื้นที่ป่าที่เป็นป่าอื่นๆคุณใช้ช่องทางผ่าน
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็เข้าช่องทางผ่านมติครม.
อืม
ผ่านกันไม้แบบนี้เฮ้ยมันทางลัดแบบนี้มันไม่ถูกต้องไง
อืม กี่ล้านไร่คะทั้งหมด
4.27 ล้านไร่
ที่มีความเสี่ยงอยู่ตอนนี้
คือถ้าเป็น ทับลานไปได้ 4.27 ล้านไร่ก็ไปด้วย
ท้ายที่สุดแล้วมันสามารถเจอกันตรงกลางได้ไหมความหมายก็คือมันจะมีชาวบ้านบางส่วนที่เขาบอกว่าพื้นที่สปก.ตรงนี้ประกาศมาก่อนเขาอยู่มาก่อนที่จะมีประกาศอุทยานอะไรประมาณนี้สมมติว่ากันแค่เฉพาะพื้นที่ตรงนี้เฉือนแค่เฉพาะพื้นที่ตรงนี้ออกไปเรายอมได้ไหม
คืออย่างนี้ไอ้ที่เป็นแปลงคดีอยู่เนี่ยก็คือสปก.ออกล้ำเข้ามาในเขตอุทยาน
ค่ะ
ที่เราไปจับเนี่ย900 ไร่เนี่ย
อืม
ก็คือกลุ่มทุนทั้งหมด
ค่ะ
แล้ววันนี้สปก.ก็ยังไปออกนอกเขตไอ้900 ไร่เนี่ย ไปออกแปลงอื่นที่อยู่ระหว่างคดีนะ
อืม อืม
ที่เป็นคดีอยู่เนี่ยสปก.ก็ยังไปออกให้เขาเนี่ยเพิ่งออกเมื่อปี64 65นี่ก็ยังมีนะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณไม่ได้แคร์เลยว่าเราอันนี้เป็นแปลงคดีศาลกำลังแล้วเขาก็ถือใบสปก.เนี่ยไปสู้กับศาล
ค่ะ
คุณว่าโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
สังคมนี้ระบบระเบียบกฎหมายมันเกิดอะไรขึ้น กับสปก.เพิ่งออกใบสปก. 4-01 ให้กับราษฎรซึ่งเป็นคดีความกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพืช
ค่ะ
เอาใบสปก. 4-01 ใบแข็งเนี่ยไปยื่นให้แปลงคดี ออกเอกสารให้กับเจ้าของแปลง และเจ้าของแปลงเอาใบสปก.เนี่ยไปยื่นกับศาลว่านี่ได้ออกสปก.
อืม
ไปแล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับระบบราชการไทย วันนี้ทำไมถึงเราไม่เข้มแข็งเราไม่ใช้กฎหมายที่มันถูกต้องคนมีระเบียบคุณมีอำนาจแค่ไหนคุณก็ว่าไปเท่านั้นแต่วันนี้มันมีแบบนี้เกิดขึ้น
อืม อืม